ครับคุณผู้ชมครับช่วงคุยให้เคลียร์ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับแล้วก็การรับนิสิตรอบ Portfolio ของม.นเรศวรนะครับว่าเขาจะมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อคุณผู้ชมเองที่มีลูกหลานนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งตัวน้องๆเองครับที่มีความสนใจเนี่ยจะได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมด้วยนะครับเราจะมาร่วมพูดคุยครับกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.วัฒนาพัดเกตนะครับท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเรากันแล้วท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามกันนิดนึงฮะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการสัมฤทธิบัตรคืออะไรครับ
โครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยเป็นโครงการที่เราเอารายวิชาในหลักสูตรต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาเปิดให้บุคคลทั่วไปได้มาเรียนนะฮะ
อืม
ท่านพิธีกรคงเคยได้ยินโครงการที่เรียกว่า upskill reskill
ครับ
นะ
อา
ครับครับ
ฮะ upskill เนี่ยมันเป็นupskill
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นการที่เหมือนกับต่อยอดความรู้เดิมนะฮะเหมือนกับคนที่เคยมีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งมาเนี่ยเราก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะความรู้มันอาจจะล้าสมัยบ้างก็มาเรียนเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
upskill นะฮะต่อยอดความรู้เดิม
อืม
ส่วน reskill เนี่ยเป็นการเพิ่มเติมความรู้ใหม่
ครับ
นะฮะเดิมทีเดียวเราอาจเรียนมาอย่างหนึ่งมีความรู้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนไปเนี่ยเราอาจจะต้องการมีทักษะใหม่ๆ
ค่ะ
ครับครับ
นะเพื่อใช้ในโลกปัจจุบัน ทีนี้
อืม
เรื่องของ upskill reskill เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะซึ่งมัน
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นผมเข้าใจว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยด้วย
อืม
นะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปเนี่ย
ครับ
ได้เข้ามาศึกษาตลอดชีวิตนะฮะดังนั้นในโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยเราให้บุคคลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืมอืมอืม ครับ
ประชาชนคนทำงาน
อืมครับ
ผู้สูงอายุนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษานะฮะที่อาจจะพอมีเวลาว่างเนี่ยได้มาเรียนร่วมกับ
อืม
นิสิตในห้องเรียนปกติ
อ๋อครับผมอย่างผมเองก็สามารถไปเรียนได้ถ้าเกิดผมอยากจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือไปทบทวนความรู้และแบบนี้เองต้องมีการลงทะเบียนค่าเรียนอะไรเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
นะครับ นะ เรียนได้ครับ ครับเนื่องจากว่าอันนี้เป็นเทอมแรกที่เรากำลังจะเปิด
ค่ะ
เป็นเฟสแรกนะฮะ
อ
ครับ
ดังนั้นรายวิชาอาจจะค่อนข้างจำกัดอยู่นะฮะก็จะ
ืม
อืม
มีประมาณ 80 กว่ารายวิชา
ๆครับ
นะฮะคณะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็อาจจะยังจำกัดอยู่นะฮะทีนี้
อ๋อ
เว็บไซต์เนี่ยที่จะเปิดให้รับสมัครเนี่ย เราจะเปิดวันที่1นะฮะ ใช้ชื่อว่า NU Life นะฮะ
ครับครับ อืม
nulife.nu.ac.th แต่ว่าวันนี้ยังไม่เปิดนะครับนะฮะ
ครับครับครับ
ค่ะ
จะเปิดวันที่1นะฮะแ
ครับ
อ
ต่ว่าระหว่าง
ผม
ืม
นี้เนี่ยท่านที่สนใจอยากจะทราบว่า มีรายวิชาอะไรเปิดบ้างเนี่ยนะครับไปที่เว็บไซต์ของ
ครับ
กองบริการการศึกษา
อืม
นะครับ
ครับ
www.admission.nu.ac.th นะก็จะมีรายวิชาต่างๆ 80 กว่ารายวิชาให้เลือก
คือแบบนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมตรงกับสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยเขากำลังพยายามสนับสนุนนะครับว่าในการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกวัยและ
นะฮะ
ค่ะ
ม.นเรศวรเองก็เปิดโอกาสตรงนี้นี่แหละนะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ถ้าเกิดมาลงทะเบียนแล้ว80กว่าวิชาเนาะที่เปิด
ครับ
ใช่แล้ว 80 กว่าวิชาเยอะด้วยแล้วที่สำคัญเลยอยากจะรู้ว่าผู้เรียนจะได้รับอะไรกลับไปด้วย
ตอนแรกเยอะเหมือนกันนะ อืมๆ อ่า
ครับ หนึ่งแน่นอนได้ความรู้
ครับ
ค่ะ
ได้ความรู้ได้ทักษะนะอันนี้ได้แน่ๆเลยนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีการได้รับ สัมฤทธิบัตร
ครับครับ
นะฮะเป็น e-certificate นะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเก็บสะสมหน่วยกิตเอาไว้ให้
ครับ
นะฮะเช่นสำหรับน้องๆที่มาเรียนเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่ามาเรียนแล้วก็เรียนล่วงหน้าเก็บหน่วยกิตเอาไว้วันหนึ่งตัดสินใจมาเรียนต่อที่ม.นเรศวรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเทียบโอนหน่วยกิต
อ๋อ
ได้เลยนะครับ
คืออย่างนี้เองถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่นะฮะแล้วมีลูกหลานเนี่ยที่อาจจะอยู่ในระดับชั้นม.ต้นม.ปลายและเขามีเวลา
ฮะ ฮะ ครับ
มาเรียนได้
ใช่ฮะ
อืม
รูปแบบของการเรียนเป็นออนไลน์หรือต้องมานั่งในห้องเรียน
ในช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวนะฮะเรื่องคุณสมบัติของผู้เข้าเรียนเนี่ยเรากำหนดไว้ที่มัธยมต้น
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
นะสำเร็จม.ต้นแล้วก็มาเรียนได้ทีนี้ในเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการเรียน onsite
อ่า
เรียนในชั้นเรียน
ครับ
ร่วมกับนิสิตปกติ
ค่ะ
อืม
นะฮะดังนั้นก็ผู้เรียนก็ต้องมาสอบ
ๆครับ
เก็บคะแนนอะไรต่างๆเหมือนกับนิสิตปกติ
อืม ค่ะ
อืม
ถึงเวลาก็มาสอบกลางภาคสอบปลายภาคอะไรแบบ
ครับ
ค่ะ
นี้นะฮะแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยเฟสต่อไปเนี่ยเรากำลังทำสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับเป็น ออนไลน์เป็นแพ็กเกจ
ครับ
อืม
นะฮะให้ผู้เรียนเพราะว่าคนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งเรียนในห้อง
ครับครับ
ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะงั้นก็อาจจะต้องมี แพ็กเกจให้เขาเรียนรู้เองเป็น self study
อืม
แล้วก็ถึงเวลาก็มาสอบนะครับ
แล้วเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการ
ครับ
ใช่
เดินทางด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าครับผม
แบบนี้เนี่ยการเตรียมตัวของผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง
จริงๆไม่ต้องเตรียมตัวมากนะฮะก็เตรียมใจเฉยๆนะฮะก็
ค่ะ เออ
ไปเช็คนะฮะเช็ครายวิชานะครับ
ค่ะ
ครับ
นะในที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ nulife.nu.ac.th
ครับครับ อืมอืม
นะฮะวันที่1พฤศจิกาแล้วก็
ก็ศึกษารายละเอียดของรายวิชาสักนิดนึงเนาะว่า
ครับครับ
อ่า ครับ
เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรเพื่อที่จะได้ตรงกับความต้องการของเราด้วยใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่
อ่า
คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม อ่าครับผมมาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องนี้อยากจะถามมากเหลือเกินนะครับเพราะว่าในช่วงที่เรา admission กันเนี่ยไม่มีรอบ
อ่า
portfolio แบบนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการรับเข้าศึกษาในรอบของ
ค่ะ
portfolio นะฮะการรับเข้าศึกษาของม.นเรศวรในปี 2567 ครับเขาปกติแล้วเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมันเขามีกี่รอบอย่างไรกันบ้าง
ครับก็จะมีทั้งหมด4รอบนะฮะรอบที่1เรียกว่ารอบ Portfolio
ครับ
รอบ Portfolio ก็คือรอบแฟ้มสะสมงาน
ครับ
นะครับรอบที่2เรียกว่ารอบโควต้า
อืม
ค่ะ
นะฮะรอบโควต้าก็จะรับนิสิตในเขตบริการของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะส่วน
ครับ
อืม
ใหญ่ก็จะเป็นภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีรอบ admission รอบ admission เป็นรอบที่รับส่วนกลางด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ฮะรอบทั่วประเทศแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในบางสาขาอาจจะมีรอบที่เรียกว่ารับตรงนะฮะ
ครับ
อื
เป็น direct admission นะครับ
ม
ครับผม
มี4รอบ
อ่ะคราวนี้มากันในรอบแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
Portfolio
รอบแรก Portfolio เนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมเอกสารยังไงแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
จริงๆรอบ portfolio เนี่ยนะฮะรอบแฟ้มสะสมงานเนี่ย ของนเรศวรเนี่ยมีทั้งหมดถึง35โครงการนะครับ
อ๋อ
35โครงการเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นกว้างๆก็จะมี ด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศักยภาพ
ครับ
ความสามารถพิเศษ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเรื่องของ
ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ความ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์การแสดงอะไรพวกนี้นะนี่พวกหนึ่ง
อื มค่ะ
แล้วก็มีพวกที่ มีความโดดเด่น
ครับ
เรื่องของวิชาการอันนี้ก็กลุ่มหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเฉพาะกลุ่มเช่นพวกลูกทายาทเกษตรกรนะทายาทผู้ประกอบการทายาทแพทย์แผนไทยแผนโบราณอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีหลักสูตรเยอะมากนะครับนั้นก็
ค่ะ อืม ค่ะ
นักเรียนก็เตรียมเอกสารนะว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างนะผลการเรียนเป็นอย่างไรมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีคุณสมบัติกลางๆของมหาวิทยาลัยอยู่แต่ว่าแต่ละสาขาเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะ
อืม
นะของแต่ละสาขานักเรียนเข้าไปดูได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ครับผมอันนี้สามารถไปตรวจสอบไปศึกษารายละเอียดทางไหนอย่างไรได้ก่อนบ้าง
ครับก็จะมีเว็บไซต์นะฮะของมหาวิทยาลัยก็ได้นะฮะ www.nu.ac.th หน้าแรกเลยนะฮะหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของกองบริการการศึกษา
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะมหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
www.admission.nu.ac.th ครับ
ครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพอยู่ณขณะนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถยื่น portfolio ได้ใครที่มีความสามารถในการแสดงการร่ายรำการร้องเพลงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นโครงการที่ทำมายาวนานนะฮะโครงการลูกพระคเนศ
อา ครับ
อ
นะครับ
ครับ
า
เนื่องจากว่ามหาลัยเราเนี่ยมีวงดนตรีที่มีชื่อเสียงมากนะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็
ครับผม
เป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ
ครับ
นั้นเราก็จะรับนักเรียนที่มีความสามารถเนี่ยทางด้านการแสดงการร้องเพลงแดนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะรอบอันนี้เนี่ยเขาจะมีการ
อืม
คล้ายๆกับดูแววอะนะฮะมาออดิชั่นด้วยนะครับนั้นก็เตรียมตัวไว้ก็ได้นะครับอันนี้นะฮะ
Audition อา
ครับผม
น่าสนใจมากนะครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจจากม.นเรศวรนะครับคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถติดตามสอบถามเพิ่มเติมทางไหนอย่างไรได้บ้างเชิญฝากได้เลยครับ
ครับนะฮะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเว็บไซต์นะฮะของมหาวิทยาลัยนะครับ www.nu.ac.th นะครับกับอีกอันหนึ่งนะฮะผ่านช่องทางของเว็บไซต์กองบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะ
ครับ
www.admission.nu.ac.th ครับ
ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปในเรื่องของโครงการสัมฤทธิบัตรนิดนึงนะเพราะมีรายละเอียดมาว่าสำหรับใครที่สนใจจะสมัครเนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลา
ค่ะ
คือครั้งนี้เป็นการเปิดครั้งแรกด้วยใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ครับใช่ครับ
หลักสูตรวิชาต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่ามี 80 วิชา
80 กว่ารายวิชาครับ
แต่อนาคตมากกว่านี้แน่นอน
ครับผม
80 กว่ารายวิชาเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะไปสมัครได้วันไหนบ้างนะครับ
วันเริ่มเปิดรับสมัครนะฮะวันที่ 1 พฤศจิกายนนะฮะ
ครับผม
เรามีแพลตฟอร์มหน้าต่างก็คือ NU Live นะฮะ NU Live แต่ว่าระหว่างนี้
ครับ
ก่อนวันที่1เนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบรายวิชาได้ที่หน้าเว็บของกองบริการการศึกษา
ค่ะ
ครับ
admission.nu.ac.th ครับ
ครับผมก็คืออีก
ค่ะ
2 วันนะวันที่ 1 นี้เองนะครับ
อ่า
ที่เว็บไซต์ NU Live เนี่ยจะเปิด
ฮะ
แล้วก็ท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนเรียนได้ แต่ก็ย้ำหน่อยว่าครั้งแรกเนี่ยการเรียนคือจะเน้นการเรียนแบบออนไซต์
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเวลาเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดท่านจะสมัครเนี่ยท่านต้องดูด้วยว่าท่านมีเวลา เพราะว่าจะมีการสอบส่งงานทุกคือก็เหมือนเป็น
เหมือน
ใช่
นิสิตคนหนึ่งนั่นแหละ
นิสิตคนหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ไปเรียนได้
แต่เหมือนเป็นการซ้อมก่อนซ้อมที่จะไปเรียนจริงสำหรับน้องๆที่จบมต้นแล้วอะไรแบบนี้
หรือใครที่ทำงานแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ดีอันนี้ก็ต้องจัดสรรเวลากันสักนิดนึง
ไป upskill reskill กันนะครับ
ค่ะนี่สอบถามอีกสักนิดนึงค่ะเรื่องของการจำกัดจำนวนของผู้ที่สมัครใน80สาขานี้
นะครับ
ครับมีระบุเอาไว้นะฮะใน
ค่ะ
ครับ
รายละเอียดของสาขาเนี่ยจะมีระบุเอาไว้นะฮะว่าวิชานี้รับได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือแล้วแต่ละรายวิชาเลยนะคะใน 80รายวิชาเนี่ยอย่างรายวิชาแรกอาจจะรับ80คน
แล้วแต่ไม่เท่ากันครับ ฮะ
รายวิชาที่2อาจจะ40 20 10 คนอะไรอย่างนี้คือแล้วแต่ใน
<laughs> ฮะ ครับ
ครับ
เรื่องของความพร้อมศักยภาพตรงที่ว่าจะสามารถเปิดกรอบได้เท่าไหร่
ใช่ใช่ ครับ
โอเค
เนาะ
น่าจะไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่ามัน
ครับ
ค่ะ
มีนิสิตปกติอยู่นั้นบางวิชาอาจจะรับได้5คน10 คน
อืม
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่มาให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้คนไทยเนี่ยได้เข้าถึงการศึกษาทุกเพศทุกวัยกันเลยนะครับที่สอดคล้องกับนโยบายของทางภาครัฐด้วยนะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเสมอภาคทางด้านของการศึกษานั่นเองครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชม